I swear to God, man, I'ma make it soon. Silence all the haters as they see us making moves. I do what I want, so I got nothing to prove. Staying motivated, teaching others what to do. I'm staying focused, my mind is open. They start to notice that I'm in motion. There is no potion, you're not just chosen. It takes devotion to stay composed, man. Never stop, never stop, there ain't no time to fall. Try to live, get it up, you got one life to ball. Thinking big, never small, cause you gotta want it all. When you finally get that call, you get ready, take it.
เบื่อไหมเวลาที่จะซื้อหรือขาย ไอ ดี ทีไรก็โดนโกงทุกที นี่เลยครับเพจแอดมินสั่ง เพ ที เอช ร้านเกมออนไลน์ มีทั้งรหัส ROV และ Free Fire สามารถผ่อนจ่ายได้ด้วยนะครับ ถ้าจะสั่งซื้อหรือดูภาพเพิ่มเติม ทักแชทเพจได้เลยนะ รับประกันทุก ไอ ดี ให้ความช่วยเหลือครบวงจร เครดิตเยอะ รีวิวมากมาย และก็ระวังคนแอบอ้างด้วยนะครับ เดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้นะ ถ้าซื้อแล้วอย่าลืมบอกว่ามาจากช่อง Best Ryouta ด้วยนะครับสวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ Best Ryouta Channel นะครับผม วันนี้เรามาอยู่กับฮีโร่ลอเรียวกันนะครับทุกคน ลอเรียวเนี่ยเป็นอีกหนึ่งตัวเลยนะครับที่หลายๆคนขอเข้ามาให้ผมทำลอเรียวใน patch ได้หน่อยเพราะว่ามันมี bug นะครับผม แต่ผมก็กลัวคนจะเบื่อไงเพราะว่าผมลงลอเรียวบ่อยอย่างเงี้ยคนบางทีเขาก็อาจจะเบื่อนะครับผม ก็แต่มีคนขอเข้ามาเนาะให้ผมทำโอเคผมก็จะทำคลิปลอเรียวในตอนนี้นะครับผมสำหรับลอเรียวในตอนนี้ที่หลายๆคนบอกว่ามันไม่กันซีซีแล้วมันไม่อมตะแล้ว อันนี้มันคือ bug นะครับผมเพราะว่ามีคนไปถาม จี เอ็ม แล้วนะผมก็ได้เห็นแล้วนะครับแล้ว จี เอ็ม ก็บอกแล้วนะครับว่ามันคือ bug แล้วเดี๋ยวเขาก็จะทำการแก้ไขนะครับผมในปัจจุบันตอนเนี้ยผมคิดว่าน่าจะหายแล้วนะครับผม bug นี้นะครับ bug นี้คือ bug อะไรมันคือ bug ที่ลอเรียวจะไม่กันซีซีนะครับผมแต่ถ้าลอเรียวกำลังกระโดดอยู่กลางอากาศอ่ะอันนี้คือกันซีซีนะครับแต่ถ้าจังหวะที่ลงที่กระโดดลงแบบแบบลงจอดมาแล้วเนี่ยอันนี้คือจะโดนซีซีนะครับผมแต่ว่าไม่โดน damage ใดๆเลยนะครับยังเป็นอมตะอยู่นะครับแต่ก็ยังโดนซีซียกตัวอย่างเช่น skill ของวีล่านะครับผมที่มันตามตัวเรามานะอันนี้คือโดน stun ชัวร์ๆนะครับผมแต่ถ้าเป็น skill ของลิเลียน่านะครับผมที่มันปล่อย skill สองไปแล้วก็ระเบิดอันเนี้ยจะไม่ติด stun นะครับผมเพราะว่ามันจะระเบิดกลางอากาศลอเรียวก็จะไม่โดนซีซีนะครับผมหรือถ้าจังหวะที่ลอเรียวลงมาพอดีแล้วโดน stun พอดีอันเนี้ยก็จะโดน stun นะครับผมแต่ก็จะไม่โดน damage นะครับประมาณนี้สำหรับ bug bug นี้แต่ จี เอ็ม เขาบอกว่าเขาแก้เรียบร้อยแล้วนะครับก็ก็ลองดูนะครับว่าแก้หรือยังแต่ว่าเกมเนี่ยที่ผมเล่นเนี่ยที่ผมเอามาให้ทุกคนดูเนี่ยมันยังเป็น bug อยู่นะครับผมโอเคและนี่ก็จะเป็นเซตไอเทมรุ่นพลังแฝงที่ผมใช้ในเกมนี้เนาะยังเป็นเซตไอเทมเซตเดิมพลังแฝงพลังแฝงเดิมนะครับเดี๋ยวผมจะลองวิเคราะห์ลองเล่นก่อนนะครับว่ามันต้องเปลี่ยนเซตไอเทมไหมเปลี่ยนพลังแฝงไหมอันนี้คือเป็นคลิปเฉพาะกิจนะครับผมหลายๆคนอยากให้ผมทำโอเคผมก็จะทำคลิปออกมานะครับลองเรียกสำหรับในตอนนี้เนาะ โอเค ถ้าชอบกันเนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะ แล้วก็อย่าลืมกดสั่นกระดิ่งด้วยนะครับ เวลาที่ผมลงคลิปอะไรใหม่ๆ ทุกคนจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของผมเนาะ ถ้าพร้อมแล้วเนี่ยก็ไปรับชมความสนุกกันในตัวเกมเลยครับผม โอเคครับยินดีต้อนรับเข้ามาสู่ในตัวเกมกันนะครับผม วันนี้ผมจะมาแนะนำไปทางการเล่นลอเรียลใน patch ล่าสุดนี้นะครับลอเรียลใน patch นี้คือเจอ bug นะครับผมเป็น bug ที่ไม่สามารถกัน ซี ซี ได้นะ เวลาที่เรากด skill สองนะครับผมโอเคเดี๋ยวเราจะมาลองเล่นกันนะครับผมว่า bug เนี้ย จะเป็นยังไงนะครับในเกมนี้ผมจะเจอหรือเปล่านะ แต่ผมคิดว่าเกมนี้ถ้าเกิด มีหน้ากระตุกผมแล้วผมกด skill สองเนี่ยแล้วถ้ามันหลบไม่ได้เนี่ยอันนี้คือชัวร์นะผมมันมันน่าจะเป็น bug นะครับหรือไม่ถ้าไม่ใช่ bug เนี่ย จี เอ็ม ก็น่าจะแอบปรับนะครับผม <laughs> ถ้าเกิดแอบปรับมาอย่างนี้คือค่อนข้างที่จะเล่นยากอยู่นะครับสำหรับลอเรียลนะโอเคต้นเกมเราก็ตอดอย่างนี้ไปนะครับผม แต่โรลิออนมันค่อนข้างที่จะเก่งนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเราทิ้งระยะหน่อยนะครับเวลาเจอกับโรลิออนนะครับ อ่าส่วน spell เนี่ยผมก็จะใช้เป็น spell เดิมนะครับผม spell โรนะครับจะใช้เป็น Purify ก็ได้นะครับผมถ้าเกิด มันสามารถแก้ ซี ซี ได้นะครับผมแต่ผมคิดว่า spell เนี่ยค่อนข้างที่จะเก่งกว่านะครับมันมันมา burst tank ละลาย tank ละลาย fighter ได้ค่อนข้างที่จะดีนะครับผมสำหรับ spell นี้นะครับแล้วมันยังได้ต้านสถานะด้วยแล้วมันยังได้ อ่าเพิ่มพลังโจมตีอีก สิบเปอร์เซ็นต์ ค่อนข้างที่จะเยอะเลยนะครับผมโอเคช็อตนี้เราจะต้องเดินขึ้นไปบนนะครับไปช่วยเพื่อนนะ แต่เกมนี้ฝั่งตรงข้ามตัว ซี ซี ไม่ค่อยเยอะสักเท่าไหร่นะครับหนักๆเลยก็มีหน้านะครับผมโอเค ผมไม่รู้ว่าผมจะเจอ bug หรือเปล่านะ โอเคแล้วก็อุ๊ยไวโอยิงเกือบแตกนะครับผมโอเคเรา skill ต่อเขาเขาเสียแฟดไปแล้วนะครับสำหรับเอลซูนะ โอเมนเดินมาเติมจากข้างล่างเลยนะครับ สำหรับใน patch ตอนนี้ผมมองว่าพวกตัว late ค่อนข้างที่จะเก่งนะครับเพราะว่า ป้อมเนี่ยทั้งป้อมเลน carry ป้อมเลนกลางป้อมเลนล่างเนี่ยมันถึกมากๆเลยนะครับก่อนห้านาทีนะวิ โดดหลบ skill ไปหนึ่งทีนะครับผม skill มาหลอดสามารถกระโดดได้นะครับ skill สองของเราเรียกสามารถหลบได้ทุกอย่างเหมือนเดิมนะครับผมนี่อย่างนี้นะครับ แต่ส่วน ซี ซี เนี่ยอันนี้คือผมยังไม่โดนนะครับยังไม่โดน ซี ซี นะครับในตอนนี้ โอเค ผมคิดว่าเนี่ยมันน่าจะอุ้ยหูยซูมแรงจัง ผมคิดว่าเนี่ยมันน่าจะหลบ ซี ซี ได้ปกติแหละเพราะว่า แต่ตอนที่ ซี ซี ของวิล่าเนี่ยมันเป็น skill ติดตัวไงที่ผมเห็นคลิปมานะครับมันเป็น skill ติดตัวนะครับ มันอาจจะ โดน skill อยู่นะครับเพราะว่าคือคือมันตามเรามาไงแต่เราแค่ไม่โดน damage แต่ถ้าเป็น skill ที่มัน ใช้ตอนเราจังหวะที่เรากำลังกระโดดอย่างเงี้ยผมคิดว่ามันไม่น่าจะโดนนะ ต้องลองดูนะครับผม โอเค เราก็จะขึ้นเป็น boots ลด cooldown มาเลยนะครับขึ้น boots นี้มาเราเรียกค่อนข้างที่จะเก่งไอ้ช็อตนี้เล่นได้นะครับผมถ้าเกิดมีหน้าเข้ามาอย่างนี้คือตายนะครับไม่มี flicker นะครับมีหน้า เรียบร้อย โอเคเราก็พยายามจำเขาไว้นะครับว่าเขาใช้ flicker ไปแล้วหรือยังนะครับสำหรับมีหน้านี่ใช้ไปแล้วเนาะ เอาป้อมไม่ได้นะครับ เพราะว่าป้อมมันถึกนะ แต่ผมจะกดดันไล่เขาเพื่อให้เขาแบบ ก็ไม่มีอะไรทุกคนเขาก็ยังยืนเคลียร์ creep ได้นะครับ <laughs> แก๊กรีบดึงไปหน่อยนะ ถ้าดึงตอนเอลสูซูมอ่ะ ก็คือผมคิดว่าน่าจะดีกว่า แก๊กรีบไปหน่อยนะ แค่เราเอลสูซูมแล้วก็ดึงอ่ะ ผมคิดว่าน่าจะฆ่าได้แน่นอนนะครับ โอเค เดี๋ยวเราจะกลับมารับ wave กลางนะครับ แล้วเราก็ค่อย warp กลับบ้านเนาะ โอเค เหมือนมีน่าจะเดินมานะครับ ก็ระวังหน่อยนะ อย่าเพิ่งไปกระโดดนะครับ เผื่อเขาจะใช้ flicker ดึงเรานะ พยายามเล่นลอเรียลเนี่ย พยายามไม่ว่าจะเป็นลอเรียลหรือ mage ทุกตัวนะครับผม พยายามเคลียร์ creep กลางก่อนนะครับ แล้วค่อยเดิน gank นะครับ ไม่งั้นเนี่ยคือเราก็จะจนจะไม่ค่อยมีเงินนะครับ ผมคิดอ่าสำหรับลอเรียลใน patch นี้นะครับผม ถ้ามันยังเป็น meta ของ tank แล้วก็ fighter อยู่เนี่ยลอเรียลมันยังเก่งอยู่นะครับ ไม่ว่าจะเป็น bug โดน ซี ซี เนี่ย แต่ว่าลอเรียลก็ยังเก่งอยู่นะครับ ผมคิดว่านะครับ มันก็หนักไหมมันก็หนักแหละ แต่ก็ยังเก่งอยู่นะ โอเคช็อตนี้เราเล่น โอ้เขาเดินเข้าพุ่มว่ะ เรามองไม่เห็นนะครับ แต่เกมไหนที่ไม่ควรหยิบลอเรียลมาเนี่ย เกมนั้นน่ะคือตัว damage ฝั่งตรงข้ามเยอะๆนะครับ อย่างเช่นสอง carry แล้วก็ หรือไม่ก็ assassin damage แรงๆ อย่างเช่นด้วงนะครับผม แต่ถ้าเป็น พวก อ่า พวกพวกออยอย่างนี้ก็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 ได้เหมือนกันนะครับผม ไอตัวไอตัวไอตัวนี้ก็ลอเรียลก็ไม่ค่อยชอบนะครับ แต่ก็ไม่ได้หนักหนานะ เพราะว่า ออยเนี่ยคือ damage มันช้านะครับผม ผมคือลอเรียลเนี่ยสามารถกระโดดโยกโยกได้อยู่แล้วนะครับ แต่ตัวที่เป็นปัญหาอะไรเนี่ยคือไอรินะครับ ไอริที่เป็นตัวที่ฟันโคตรแรงทุกคนและหลบยากด้วยนะ เพราะมันฟันเร็ว แล้วมันมี skill dash ตามไปเรื่อยๆนะ ลอเรียลไม่ค่อยชอบนะครับ พวกตัวพวกพวกนี้นะครับ ตัวที่ตามเราได้นะ โอเค เราก็ระวังระยะของมาลอดหน่อยนะ มาลอดนี่เป็นตัวที่เรา ชอบมากๆเลยนะ มาลอดไม่มีอะไรเลยทุกคน ไม่มีซีซีนะ มีแต่ damage โอเค เพื่อนเราเล่นสวยนะ มา เดี๋ยวเรา คือผมจะเคลียร์ก่อนนะ เพราะว่าผมไม่อยากจะ ตามมีน่ามันเยอะนะ มีน่ามันวิ่งเร็วนะครับ เนี่ยเห็นป่ะเพื่อนเราหลุดตามไปเยอะ แต่ตอนแต่ช็อตนี้เราต้องมาช่วยเพื่อนนะครับ ผมเปิด ulti ไปเลยนะครับ ไล่นะครับผม เดินกลับวง ulti นะครับ แล้วก็ skill ไป ประมาณนี้ ถึกมากๆเลยนะ สำหรับตัวของมีน่านะครับ มีน่านี่เป็น มีน่านี่คือมันเป็น roam ที่ผมคิดว่ามันถึกอะมันรับ damage ได้นาน เพราะว่ามันมี skill ดูดเลือด มันป่านทีมันได้เลือดโคตรเยอะทุกคน มันแบบอยู่กันเป็นกระจุกอะ แก๊กจะเล่นเหรอ หรือว่ายังไง โดดไปช่วยซะหน่อยนะครับผม ช็อตนี้โอริออนมานะ โอริออนเป็นตัวที่แรงมากๆเลยนะ ในช่วงต้นเกมเราก็ต้องระวังหน่อยนะครับ แต่ถ้าเรายังมี ulti อยู่เราก็ยังเล่นได้นะ เวลผมใกล้จะ up นะครับผม ผมจะเคลียร์ creep ก่อนนะ โอเคเนี่ย เวล เวลเรา up แล้วนะ เดี๋ยวเรารับ creep อุ๊ย ชิบหายแล้วทุกคน แต่เรามีตัวแข็งอยู่นะ ค่อยๆเล่นทุกคน ค่อยๆเล่นไป ต้องกดแข็งนะ โอเค ได้นะทุกคน โห ช็อตนี้แบบ อย่างลุ้นนะครับ ตรงกลางมีประเด็น แก๊กดึงสวย มีหน้านี่ เฮ้ย เมื่อกี้นี้เหมือนว่าจะโดนดึงปะ ใช่ไหม แต่ แต่ แต่มันไม่โดน stun ปะ เมื่อกี้นี้คือไม่ชัวร์เหมือนกัน เหมือนว่าผมกด skill สองแล้วโดนดึงนะ เมื่อกี้เนี่ย ดึงอีกแล้วนะ แต่ว่าไม่โดน stun นะครับผม อ๋อ ดึง ดึงมันไม่ใช่ stun เนาะ แต่เหมือนโดนดึงนะครับ โอเค ต้องลองดูอีกทีหนึ่งนะว่าใช่หรือเปล่าเมื่อกี้นี้ โอ้โห เจ็บจัง ซูมแม่นจะจัดเลยนะ เอลสูตัวเนี้ย ดึงเข้ามา ถ้าเกิดมันไม่ใช่ bug เนี่ย ถือว่า จี เอ็ม เนี่ยรังแกเราเรียกอีกแล้วนะครับผม คือ หรือว่ามัน อุ้ยโห อะไรเนี่ย ซูมแรงจัง หรือว่ามันเก่งเกินใน patch นี้นะ โอ้ย ได้อยู่ ได้อยู่ ยื้อๆทรงๆไปทุกคน แก๊ก แก๊กซื้อ skill ไปเยอะแล้วนะทุกคน ช็อตนี้เราเล่นได้นะ แต่ว่าเขาเขาถอยว่ะ โอ้โห เอลสูมันก็ซูมแรงไป กลัวซูมจนผมกลัวกระสุนเอลสูแล้วเนี่ยตอนเนี้ย มันมันรู้สึกมันมันยิงโดนผมบ่อยจังวะ <laughs> โอเค เคลียร์ wave กลางไปก่อนนะครับ จะโดนซูมอีกปะเนี่ย เสียวจะเสียวสุดๆเลย โอเค ไม่เอ้ย มันอยู่ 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 มันซูมอีกแล้วทุกคน ยังยังยังนะ โดนแน่นอน ไวโอ โอ้ โดนผมนี่แหละ ไม่โดนไวโอ โอ้ย มันซูมแม่นจังอะทุกคน ป้อมกลางนี่เหนียวสุดๆเลย <laughs> แต่ผม แต่ป้อมกลางเราเนี่ยคือเลือดเต็ม อุ้ย มาหลอดช็อคมา ค่อยๆนะ โอเค แก๊กดึงมาแล้ว เล่นเลยทุกคน อันตีไป ค่อยๆนวด ค่อยๆนวดไปเรื่อยๆนะ วนๆ วนๆ วนๆไป วนๆไป เนี่ยจังหวะนี้คือเราก็กด เอ้ย โอเค ได้ได้ได้อยู่ ได้อยู่ ได้อยู่ ผมจะกลับเข้าวงนะ เพราะว่าเพื่อนเรากำลังมานะครับผม สวยมากเซฟิส ช็อตนี้ได้หรือเปล่า โอเค เอลสูตายด้วยนะครับ สำหรับพลัง เอ้ย สำหรับ spell ที่ผมเอามาเนี่ย คือกดเลยนะครับ ถ้าทุกครั้งที่บวกหรือกด ulti เนี่ย แล้วถ้ามี spell เนี่ยคือกดไปเลยนะครับ มันจะทำให้เราจ่าย damage ได้ แล้วก็การ แล้วก็ต้านสถานะเพิ่มขึ้นด้วยนะครับ ผมค่อนข้างที่จะดี แล้วก็ เพิ่มฟื้นฟูเลือดด้วยนะครับ มันจะทำให้เราเลือดเด้งขึ้นเรื่อยๆเนาะ ในขณะที่เรา fight นะครับผม โอเค ช็อตนี้เราก็ skill ตอดไปเรื่อยๆนะครับ กระโดดได้ก็กระโดดนะครับ เนี่ย เพราะว่าผมแปะ skill สองไปสองดอกแล้วไง เวลาที่กระโดดเนี่ยศัตรูก็จะ slow นะครับผม แล้วถ้าเกิดเขาดึงผมไปเนี่ย ผมก็มีสิทธิ์รอดอยู่นะ ช็อตเมื่อกี้นี้ผมก็เลยกล้าเล่นอยู่นะครับ ดึงแล้วนะครับ มีหน้านะครับ มาหลอดปาดมาหนึ่งที ไม่มี skill หลบครับผม ดึงมาไม่โดนนะครับ ช็อตนี้ไวโอ โอ้ยมันซูมโดนผมอีกแล้วว่ะทุกคน อุ้ยเกือบโดนดึงเกือบโดนดึงดีนะ เรายังพิ้วอยู่ ถอยมาเพื่อน เนี่ย จังหวะถอยแล้วก็ skill ไปเรื่อยๆนะครับ skill หนึ่งเราเนี่ย โอเค ถ้าเซฟิตมาเราก็เล่นนะครับ ช็อตนี้เล่นไปเลย เล่นไปเลยครับผม โอเค สวย เซฟิตเหมือนว่าจะต่อนะครับ เลือดเรายังมีอยู่นะ เราตามเซฟิตได้ทุกคน โอเค หลบดีๆ หลบ skill ดีๆนะครับ อ่ะเรียบสวยดีโอเมนช็อตนี้ เรียบร้อยผมมี ulti นะครับ ผมตามนะ ตามสุดครับผม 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 โอเค ผมคิดว่าน่าจะจบแล้วนะครับผมสำหรับเกมนี้นะ ฝั่งนู้นเนี่ยมีแท้งถึงสองคนนะครับ แล้วก็มี fighter ถึงหนึ่งคนเลยนะ เกมนี้คือเป็นเกมที่ easy สำหรับลอเรียลมากๆ พวกเจอพวกตัวพวกนี้นะครับ โอเคสำหรับโอเคสำหรับแนวทางการเล่นลอเรียลก็ประมาณนี้นะครับผมถ้าใครสงสัยอะไรก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้เลยนะครับ แล้วเจอกันคลิปหน้าครับผม บ๊ายบายครับถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ ส่วนจะเป็นคลิปแนวทางฮีโร่ตัวอะไรต่อไปนั้น ก็ฝากติดตามชมกันด้วยนะครับ ส่วนวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับผม